แอฟเขิน ควงต่อ ตู่ เหน่ง บุก 4ต่อ4 Celebrity ค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องราวในละครกำลังเข้มข้นชวนลุ้น 4 นักแสดง ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ นำทีมโดยแอฟทักษอร ต่อธนภพ ตู่ภพธร เหน่งสรัน มาขอเบรกอารมณ์ระทึกชั่วครู่ค่ะ แท็กทีมกันมาตอบคำถามประชันไหวพริบสุดฮากับทีมนักแสดง สูตรรักแซบอีหลี นำทีมโดย ตงตง มุกข้าวทิพย์ธิดาดิน ลำเพลินวงศกร ใน 4ต่อ4 Celebrity ค่ะ แต่งานนี้นะคะ นอกจากสาวแอฟจะต้องมาขำหนักมากกับการตอบคำถามเสียงของสัตว์อะไรที่คนสามารถเลียนเสียงได้ ที่ทำเอาขำกระจายแล้ว สาวแอฟก็ยังเขินหนักมาก เมื่อสองหนุ่มต่อตู่แท็กทีมกันร้องเพลงหวานใส่ จนสาวแอฟออกอาการเขินไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวค่ะ รอฟินกันได้ในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน เวลา 15 นาฬิกาทางช่องวัน 31 ค่ะ รอชมกันได้เลยนะคะ